รังแรกครับ พอดีมีลูกค้าโทรมาสั่งครับ ตอนแรกว่าจะไม่ออก เดี๋ยวมาเจอครับ รังแรกครับ กล้องไม่โฟกัส สงสัยมีขี้ฝุ่นเกาะ ไม่ชัดก็ขออภัยด้วยครับ รังแรกเนาะ อยู่ในกอไผ่ครับ เดินดูมาแล้วครับ มีอยู่กอนี่กอหนึ่งครับ ที่ได้มาครับ แล้วก็จะมีอยู่นู้นครับ ต้นมะม่วงมองเห็นไกลๆ ครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันใกล้ๆ เลยดีกว่า ไม่ต้องตัดคลิป <laughs> มันยากครับ ถ่ายยาวๆ ไปเลย ลูกค้าโทรมาสั่งครับ มีเท่าไหร่เอาหมดครับตอนนี้ จะเป็นหัวน้ำหวาน เป็นลัง เป็นอะไร ผมก็มีคาตู้อยู่หัวน้ำสามหัวนะครับ หัวน้ำงามๆ เลยครับ สามหัว แล้วก็จะนี่ครับ ได้มาเพิ่มรังหนึ่งครับเนี่ย เช่นเคยครับ อุปกรณ์ครับ ธูป ถุงมือ ป้องกันไว้ก่อนเนาะ เดินมาอีกประมาณ 60-70 เมตรครับ เดี๋ยวตัดลงมาดูดีกว่าครับ ว่าจะงามไม่งาม เดี๋ยวถ่ายดูครับ เดี๋ยวขอแพ็ครังแรกด้วย ครับผม รังที่สองครับ สวยเลย เกสรเป็นดอกประดู่ผสมกับดอกไม้ เรียกดอกอะไรไม่รู้ครับ อยู่ข้างทางนะครับ ดอกน้อยๆ นะครับ หัวน้ำถือว่าผ่านครับ แต่คอนใหญ่ไปหน่อย ไม่เป็นไรครับ เราก็ไปขายถูกๆ เอา เราอาศัยรักษาลูกค้าไปดีกว่าครับ ขายแพงก็ลูกค้าก็หนีหมดครับ เดี๋ยวไปหาดูแถวโรงกลึงครับ ที่ว่าเราได้หัวละโลครับ เผื่อจะมี เขาก็ตัดไปแล้วหกรังครับ ไปครับ รังที่สามครับ น้ำดีครับ คอนน้อยครับ ว่าจะไปส่งของลูกค้า ก็เลยจอดรถหาดูตามทางไปเลยครับ ดูยากหน่อย เดี๋ยวตัดออกมาดูก่อนครับ รังที่สี่ครับ หัวน้ำเท่าแขนเลยครับ แต่คอนใหญ่ ถือว่าไม่ใหญ่ รังครับ เต็มยูบ็อกเลย 125 ไอ 125 ปลาวาฬ 2023 เต็มยูบ็อกเลยครับ น่าจะจบแค่รังนี่แหละครับ รังนี้โดนตอดน่วมเลย ทั้งหนาม ทั้งไร ทั้งควัน ทั้ง โอ้ สารพัดเลยครับ ต้องย้อนมาตามหนองน้ำ อยู่ในพุ่มหนามไกลๆ นู่นครับ นี่ยังตอมหัวอยู่เลยครับ ก็น่าจะแค่รังนี่แหละครับ ว่าเที่ยงกว่าละ ต้องไปทำงานครับ ไอ้สามรัง ผมขายไปแล้วเนาะ สามรังไม่ใหญ่ ก็ราคาก็น่าจะเท่าๆ กับที่อื่นแหละครับ อาจจะแพงกว่านิดหน่อยหรือว่าถูกกว่านิดหน่อยก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ว่าจะไปต่อคงไปไม่ไหวแล้วครับ โดนตอดมือบวมหมดเลยครับตอนนี้ นี่ครับ ทะลุ ตอดนิ้ว ตอดหลังมือครับ ทะลุถุงมือครับ แล้วก็ตอดขาตรงเกงขาขาดนี่ครับ ก็มันก็มีโดนกันบ้างนะครับ การโดนผึ้งตอดเนาะ คนหาผึ้งก็ต้องโดนผึ้งตอดนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ ขอบคุณครับ